Batman Beyond Batman ศาสวรรษใหม่นะครับในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ท้องทะเลบ้าคลั่ง เคน <laughs> จิโร่นะครับก็ได้มาสักทีนะโหไม่ได้ถึงขนาดหาหรอก แต่ว่าเคยมีคนคนเข้ารายนี้มาขายพี่ก็ถามว่ามีตัวนี้ไหมเขาบอกมีแต่เขาเก็บ <laughs> เขาไม่ขายนะครับก็ไม่ถึงขนาดไปค้นค้นคว้าหรือไปทุ่มเทหานะมีคนลงขายก็เลยซื้อมานะครับแต่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละนะก็ไม่มีใครเขาคงได้กันหมดแล้วหรือคนไม่สนใจพี่ไม่รู้นะครับ เอ็น บี Anime นะฮะ เอ็น บี Anime Toy สวัสดีครับกรวิทย์ใช่ป่ะ เอ็น บี จาก เอ็น บี Anime Toy มา สองสาม วันแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมาเปิดวันนี้นะมาดูกันว่าคืออะไรสองคนศูนย์ไลค์ครับผมจาก เอ็น บี Anime Toy นะครับตื่นตื่นมีออกมาใหม่ๆหลายหลายลายนะแต่ว่าก็ไม่โดนนะครับอันนี้เป็นลายที่ออกมาในตอนที่แอนิเมชันเรื่องนี้ฉายเลยนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็กี่ปีมาแล้วปีนี้มัน สองพัน เท่าไหร่นะครับก็ยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนาะโอ้โหนานมากก็เป็นความสุขในวัยเยาว์แล้วกันไม่ถึงกับเยาว์อะไรมากมาย <laughs> ในวัยที่ยังหนุ่มแน่นอยู่ของพี่นะตอนนั้นเป็นหนุ่มแล้วแต่ก็ยังชอบดูแอนิเมชันทุกวันนี้แก่แล้วก็ยังดูแอนิเมชันนะคนดูน้อยเออไม่รู้เลยคนดูน้อยช่างมันเถอะบางทีไม่มีคนดูเลยพี่ก็พูดคนเดียวนะครับนี่อะไรวะเนี่ยกรุงเทพช่องนี้คนไม่ค่อยดูหรอกนะคนดูน้อยแล้วมัน stream สดด้วยนะครับแต่ว่าอยากจะทำประวัติศาสตร์ไว้ใน YouTube นะฮะว่ามันมีเนี่ยรีวิวตัวนี้พี่ไม่เคยเห็นเลยแต่พี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมารีวิวนะที่จะอยากได้มันมาครอบครองนะครับแต่มาดูกันว่ามันเป็นยังไงสองคนศูนย์ไลค์อีกแล้วก็แพ็คก็สภาพดีมากแต่ว่าก็ไม่ได้มิ้นขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กี่ปีมาแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละแล้วก็ที่ซื้อมาเนี่ยมีมีมีกล่องเดียวเลยสำหรับลายนี้นะเพราะว่าเออถ้ามีตัวอื่นก็จะจะหวดกันก็ไม่มีนะมีตัวเดียวตัวเดียวก็ตัวเดียวไปก่อนนะครับโอ้โหข้างหลังนี่มีตัวร้ายด้วย <laughs> ใช่ไหมอ๋อใช่แต่นี่เป็นโจ๊กเกอร์แก๊ง นะครับ คือในเรื่องอะโจ๊กเกอร์ตายไปแล้วนะ มันเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ คือแบทแมนแต่คือเทอร์รี่แมคกิลลิสนะครับ ตายฮะโอเค พี่เป็นตัวฟ้า <laughs> เออ พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวที่ ตัวที่ไม่ใช่ตัวสีฟ้าหรือเปล่า เป็น Batman Beyond นะครับ เป็นตัวแบบฟ้าใส แต่ก็ไม่ใสมากนะครับ เป็น Future Batman with Glider นะครับ เป็นตัวใส ใสแบบ แต่ก็ไม่ใสแบบ เป็นแบบใสๆสีฟ้านะ เออ มีตัวขุ่นหรือเปล่า หรือมีตัวนี้วะนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวทึบ โอ้ ตกลงเป็นใสหมดนะเนี่ย นั่นน่ะ เออ ตัวนี้คือ Future Knight Batman นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีดำ อันนี้น่าจะเป็นเว็บแรกไหม ก็ไม่มีตัวสีดำนะ ตัวสีดำที่มีผ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนั้นก็ดูแบบ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ลายพร้อยใช่นะแล้วก็มีโจ๊กเกอร์แก๊งนะ ตัวนี้ไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะ เป็นแก๊งเลยนะ แต่คือไล่รับแรงบันดาลใจจากโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ว่าทั้งหมดหลังแพ็คนี่พี่กำลังเชื่อมต่อใหม่นะครับ ก็สวย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ดูหน้าตาหล่อเหลา เทอร์รี่แมคกิลลิสนะครับ มีปีก มีอะไร มีอาวุธอะไรก็ไม่รู้สไตล์ของของเล่นยุค เก้าสิบ ที่จะ สองพันเนี่ยนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า with glider wing and electro sword electro sword เป็นดาบไฟฟ้านะฮะ ก็เป็นอะไรที่ทำออกมา five point นะ จุดขยับมีคอ มีแขน มีขาสองข้าง แล้วก็มีอาวุธเหมือนขวานเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้ตัวนี้มาแล้ว มีเจอใครลงขายอะไรอีกก็คงจะเก็บนะ แต่ว่า เออพูดตรงๆเนี่ย เอออย่างนี้คงไม่เก็บอะ <laughs> แต่ถ้าราคาถูกๆก็เออ เลเซอร์แบทแมนอันนี้อะไรแมนต้าเลเซอร์แบทแมนอันนี้โอเค Future Knight Batman นะ ตัวนี้นะ แล้วก็โคเวตแบทแมน <laughs> ทั้งหมดนี้ตัวนี้ได้มาแล้วนะครับ ถ้าเจอตัวนี้เคยเจอแต่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อเพราะไม่มีแบทแมน นะครับ อาจจะจัดนะ ถ้าเจอนะฮะ แต่ตัวนี้เห็นโฆษณาใน YouTube ของโฆษณาเก่าเนี่ยโหต้องมีเป็นแก๊งเลยนะโจ๊กเกอร์แก๊งไง คือตัวนี้ไม่ใช่โจ๊กเกอร์นะคือคือเป็นวายร้ายที่เป็นแก๊งวัยรุ่นมั้งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโจ๊กเกอร์ในอดีต นะครับเป็นแบทแมนในอนาคตนะครับ ที่บรูซเวนยังอยู่นะ แต่เป็นชายชราอายุประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าไปแล้วล่ะ แม่แต่พี่พี่นึกว่าตัวนี้เป็นตัวตัวแบบสีดำนะอีกเออโอเค ตัวนี้ก็ตัวนี้ นะครับ มีปีกเป็นพลาสติกนะครับ โอเค Batman Beyond หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ Batman Beyond นะครับ ก็ไม่มีใครดู <laughs> ได้มาเท่าไหร่ อันนี้ได้มาเจ็ดร้อย ถ้าจำไม่ผิด หกร้อยเจ็ดร้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ใครว่าแพงแต่พี่อยากได้มัน นะฮะ คือมีความเป็น Batman Beyond สำหรับพี่นะ แต่ว่าในงานใหม่ๆ มาเลยหรืองานที่ผ่านมาพี่ดูแล้ว ไม่เหมือนไม่ใช่ว่ะเฮ้ย นะ แต่ตัวนี้มันมันใช่ มัน Batman Beyond เนี่ย คือตัวนี้เนี่ยเคย เคยลงในหนังสือ Hobby and Toy หรือหนังสืออะไรเก่าๆพี่ลืมละ นะ หรือว่า Animate อะไรสักอย่างพี่ลืมละนะฮะ ก็อยากได้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ไม่มีไม่มีเข้ามาขายบ้านเรา หรือมีแล้วพี่ไม่เจอก็ไม่รู้ นะครับ เป็นงานของที่เคนเนอร์เสียสิทธิ์ ให้ Hasbro เรียบร้อยแล้วนะไอ้ Hasbro นะฮะ Hasbro อันนี้ก็เป็นโลโก้ของ Warner Brothers Batman นะ คือแนะนำนะครับ ใครยังไม่เคยสัมผัส Batman Beyond แนะนำให้ดูแอนิเมชัน นะครับ แล้วคุณจะตามเก็บงานเก่าหรืองานงานเก่านี่ถ่ายยากหน่อย โดยตัว original แบบนี้นะ แต่ตัวลายๆเยอะๆอะไรเงี้ยพี่ว่าเกลื่อน <laughs> เคยเห็นบ่อยนะผมดูว่าลิเกง่ายๆนะครับ แต่ว่าพี่ว่าตัวเนี้ยดูแบบโอเค translucent ด้วย ใสๆไม่ translucent มันเป็นอะไรวัสดุ ใสนะครับ ก็ไม่ถึงกับใสไปเลยนะ ก็โอเคอยู่ นะครับทำมาในลักษณะรูปลักษณ์แบบนี้ก็โอเคนะ คือชุดของ Terry McGinnis ชุดของบรูซเวนที่สร้างไว้เนี่ย ที่ Terry McGinnis เอาไปใส่ก็คือเป็นชุดที่แบบ เหมือนเหมือนประมาณแบบล่องหนอะไรได้ด้วยเป็นเทคโนโลยี นะครับ ไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดู Batman Beyond นะครับ หรือ Batman สหัสวรรษใหม่ โอเคนะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching Batman Beyond. Bye.